คำถามที่หนึ่งนะครับที่ถามว่าในเรื่องของการวางแผน งานประจำปี ท่านพบว่าทรัพยากรที่มีอยู่ จำกัด แล้วก็สภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ท่านจะดำเนินการอย่างไรเป็นอันดับแรก ในข้อนี้นะครับ สามารถที่จะนำมาวัดถึง สมรรถนะได้ หนึ่งก็คือเรื่องของการคิดในเชิงกลยุทธ์ ซึ่งคำว่าการคิดในเชิงกลยุทธ์เนี่ยนะครับก็คือเป็นเรื่องของการคิดอย่างมีเป้าหมาย ในข้อนี้นะครับ ก็คือต้องการที่จะวัดว่าท่านมีสมรรถนะในการคิดในเชิงกลยุทธ์ หรือไม่อย่างไร ประการที่สองครับ ในข้อนี้วัดอีกสิ่งหนึ่งได้เนี่ยก็คือเป็นการวัดถึงสมรรถนะในเรื่องของการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงนะครับ คือว่า กรณีที่ มีสิ่งใหม่เกิดขึ้น กรณีที่มี ปัจจัยใหม่เกิดขึ้นนะครับ ท่านจะต้องมี ทักษะหรือว่ามีพฤติกรรมที่แสดงให้เห็นว่า ท่าน ได้เกิดการปรับเปลี่ยนหรือการเปลี่ยนแปลง ในสิ่งใหม่ ไม่ได้ไป ที่เป็นการนิ่งหรือเงียบเฉยต่อสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้น ใน ข้อนี้นะครับ ในเรื่องของการวางแผนงานประจำปี แล้วก็ มีในเรื่องของ ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด แล้วก็มี สภาพแวดล้อมภายนอกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ท่านจะดำเนินการอย่างไรคำตอบในข้อนี้นะครับ ท่านจะต้องใช้วิธีการที่เรียกว่า วิเคราะห์หาจุดแข็ง วิเคราะห์หาจุดอ่อน หาโอกาสหา อุปสรรค เราเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของ SWOT Analysis ให้เป็นเป็นสิ่งที่ เราจะต้องทำความเข้าใจว่าในการวางแผนในการทำงานประจำปีเนี่ย ถ้าหากว่าเรามีทรัพยากรจำกัด แล้วก็มีสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วท่านจะต้องคำนึงถึง จุดแข็งคำนึงถึงจุดอ่อนคำนึงถึงโอกาสแล้วก็อุปสรรคของหน่วยงาน คำตอบในข้อที่หนึ่งตอบตัวเลือกที่สองนะครับ ในคำถามที่สองครับ เมื่อต้องกำหนดวิสัยทัศน์ใหม่ให้กับองค์กรเพื่อให้ก้าวทันเทคโนโลยีสมัยใหม่ ท่านจะต้องเริ่มต้นอย่างไร เมื่อกำหนดวิสัยทัศน์ คีย์แรกนะครับ ท่านจะต้องทำความเข้าใจครับว่า คำว่าวิสัยทัศน์เนี่ยนะครับ ก็คือ เป้าหมาย หรือเราเข้าใจอีกหนึ่งได้ครับว่าคำว่าวิสัยทัศน์เนี่ย มันก็คือความใฝ่ฝัน ที่ท่านอยากจะให้เกิดขึ้น คำว่าความใฝ่ฝันของวิสัยทัศน์ เป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เมื่อต้องกำหนดวิสัยทัศน์ใหม่ คือการกำหนดเป้าหมายใหม่ ให้กับองค์กรเพื่อที่จะให้ทันเทคโนโลยีสมัยใหม่ อ่ะมันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงละ ท่าน จะทำอย่างไรให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลง ตัวเลือกที่หนึ่งครับ กำหนดเป้าหมายระยะสั้นที่ทำสำเร็จได้ง่ายเพื่อสร้างขวัญกำลังใจ การกำหนดเป้าหมายระยะสั้นโดยที่ไม่มีการกำหนดเป้าหมายในระยะยาวเลยเนี่ย ชัดเจนครับว่า ในข้อนี้ เป็นการกำหนดเป้าหมายระยะสั้นเป็นการคิดในระยะสั้นไม่ใช่คุณลักษณะหรือผู้ที่มีสมรรถนะ เนื่องจากว่าผู้ที่มีสมรรถนะเนี่ยจะต้องเป็นคนที่คิดไกลมองการไกลคิดระยะยาวจะไม่มองเพียงแค่ ระยะสั้น จะไม่มองเพียงแค่ ช่วงเวลาสั้นๆถึงแม้ว่าจะมีเหตุผลว่าที่ต้องทำให้สำเร็จได้ง่าย เพื่อสร้างขวัญสร้างกำลังใจดูเหมือนจะดีนะครับ แต่เป็นวิธีการที่ ไม่ใช่ครับ ส่วนตัวเลือกที่สองครับบอกว่า จ้างที่ปรึกษาภายนอก เขียนวิสัยทัศน์เพื่อให้ดูเป็นสากล การจ้างที่ปรึกษาภายนอกเขียนวิสัยทัศน์เนี่ย เหมือนกับท่านไปไป ไม่ได้เป็นการแสดงถึงความสามารถของตัวท่าน ในข้อนี้นะครับ ไม่ยังไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดแต่หลายท่านก็คิดว่าเอ๊ะการที่ไปจ้างที่ปรึกษาภายนอกเนี่ยถามว่ากฎหมายให้ทำได้ไหม ก็ตอบว่าเขาให้ทำได้อยู่นะ เราสามารถที่จะไปทำงานร่วมกับหน่วยงานภายนอกหรือเราไปว่าจ้างหน่วยงานภายนอกเพื่อที่จะดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งให้กับหน่วยงานของรัฐได้ครับ ส่วนข้อที่ดีที่สุดครับ ในข้อที่สาม คาดการแนวโน้มในอนาคต เชื่อมโยงเข้ากับ พันธกิจหลักขององค์กร อันนี้เป็นคำตอบที่ที่ดีที่สุดนะครับ ส่วนการไปเลียนแบบวิสัยทัศน์ขององค์กรชั้นนำที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเราไปเลียนแบบองค์กรอื่นแต่เราก็ไม่รู้ว่าองค์กรที่เราทำเนี่ยนะครับองค์กรที่เราอยู่เนี่ยจะ เป็นเหมือนกับองค์กรของเราหรือไม่ปัจจัยแวดล้อม หรือสิ่งที่เป็นจุดแข็งจุดอ่อน ขององค์กรอื่นเนี่ยนะครับ เราเราไม่แน่ใจว่า สิ่งที่เป็นวิสัยทัศน์ขององค์กรชั้นนำเป็นวิสัยทัศน์ขององค์กรอื่นเนี่ยจะเหมือนกับองค์กรเราหรือไม่ เราไปเลียนแบบองค์กรที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยแล้วสิ่งที่เขาทำแล้วประสบความสำเร็จมันมันอาจนำมาใช้กับองค์กรเราไม่ได้อันนี้ก็ไม่ใช่คำตอบนะครับในข้อที่ ในข้อที่สองคำตอบที่ดีที่สุดนะครับให้ตอบตัวเลือกที่ ที่สามนะครับเป็นคำตอบที่ดีที่สุด ไปต่อครับ ในคำถามที่สามครับ หากโครงการที่ท่านรับผิดชอบมีความซับซ้อนแล้วก็มีผู้มีส่วนได้เสียจำนวนมาก ท่านจะจัดการกับโครงสร้างนี้อย่างไร ในข้อนี้ พี่วุฒิและเพื่อนให้ท่านนำเอาหลักการในการตัดสินใจในการเลือกคำตอบ ที่เป็นการ ใช้หลักในการคิดหลักในการวิเคราะห์ ในการตัดสินใจในการเลือกคำตอบ ในการทดสอบสมรรถนะ ให้ท่านตัดสินใจเลือกคำตอบในข้อนี้ครับ ว่า ถ้าหากว่าท่านไปเจอคำว่าสั่ง พี่จะยังไม่บอกเหตุผลนะว่าเพราะอะไร แต่ให้ท่านเข้าใจได้ในเบื้องต้นว่า เมื่อท่านไปเจอคำว่าสั่งเนี่ยนะครับท่านตัดทิ้งได้เลย ประการที่สองครับมองภาพรวม และระบบความสัมพันธ์ ในเชิงเหตุและผลของแต่ละส่วนงาน อันนี้ก็ดูเหมือนจะดูดีขึ้นมาหน่อย ส่วนตัวเลือกที่สามครับแยกส่วนงาน ให้เป็นอิสระ ต่อกัน เพื่อ ไม่ให้ปัญหาของปัญหาของส่วนหนึ่งไปกระทบกับอีกส่วนหนึ่ง กับตัวเลือกที่สี่ครับ มอบหมายให้หัวหน้า ในแต่ละส่วน ไปจัดการปัญหาเองอย่างเหมาะสม ในข้อนี้นะครับต้องบอกว่า หากโครงการที่ท่านรับผิดชอบมีความซับซ้อนแล้วก็มีผู้มีส่วนได้เสียจำนวนมาก ท่านจะจัดการกับปัญหาเชิงโครงสร้างนี้อย่างไร สิ่งที่ดีที่สุดนะครับก็คือการมองภาพรวมแล้วก็ระบบความสัมพันธ์เชิงเหตุและผลของแต่ละส่วนงาน เป็นคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับคำถามที่สามนี้นะครับ ตอบตัวเลือกที่สองครับ ในคำถามที่สี่ครับ ในสถานการณ์ที่องค์กรต้องเลือกโครงการ ลงทุนเพียงโครงการเดียวจากหลายทางเลือก ท่านจะตัดสินใจอย่างไร ในสถานการณ์ที่องค์กรต้องเลือกโครงการลงทุนเพียงโครงการเดียวจากหลายทางเลือก ท่านจะตัดสินใจอย่างไรระหว่างเลือกโครงการที่ใช้งบประมาณน้อยที่สุดเพื่อความประหยัด ท่านเลือกโครงการน้อยที่สุดเพื่อความประหยัดเนี่ย พี่วุฒิเพิ่มบอกว่า ไม่ใช่หลักการของการเป็นผู้ที่มีสมรรถนะนะครับ ในตัวเลือกที่สองครับ บอกว่าเลือกโครงการที่พนักงานส่วนใหญ่ ต้องการเพื่อลดแรงต้าน ท่านกำลังทำตามเสียงส่วนใหญ่ ตัวเลือกที่สามครับ พิจารณาโครงการที่สร้างความได้เปรียบในเรื่องของการแข่งขันในระยะยาว นี่ กับข้อที่สี่ครับ ใช้วิธีการจับฉลาก หรือสุ่มเลือก เพื่อให้เกิดความยุติธรรมกับทุกฝ่าย ไม่ใช่หลักการของผู้ที่มีสมรรถนะนะครับ อาจจะต้องจับฉลากในการตัดสินใจ คำตอบในข้อที่สี่ท่านต้องตอบตัวเลือกที่สามนะครับ พิจารณาโครงการที่สร้างความได้เปรียบ ในการแข่งขันในระยะยาว ในข้อที่สี่ตอบตัวเลือกที่สามเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ ในคำถามที่ห้าครับ <coughs> ท่านจะทำอย่างไรเพื่อให้พนักงานในระดับปฏิบัติการเข้าใจแล้วก็ขับเคลื่อน กลยุทธ์ขององค์กรไปในทิศทางเดียวกัน ตัวเลือกที่หนึ่งที่บอกว่าส่งตัวแทนเข้าอบรมในเรื่องของการคิดในเชิงกลยุทธ์แล้วก็กลับมาเล่าให้เพื่อนฟัง กับตัวเลือกที่สองครับถ่ายทอดเป้าหมายระดับองค์กรเป็นตัว ชี้วัด ที่ชัดเจนในระดับบุคคล ตัวเลือกที่สามติดประกาศวิสัยทัศน์ไว้ตามบอร์ดประชาสัมพันธ์แล้วก็หน้าลิฟต์ทุกชั้น ในข้อที่สามเนี่ยตัดทิ้งได้เลยนี่จะเป็นการผลักภาระไปให้พนักงานว่าคุณต้องไปศึกษาวิสัยทัศน์ แล้วก็มีอยู่ทุกหนทุกแห่ง ไม่ว่าจะเป็นบอร์ดประชาสัมพันธ์หรือเป็นหน้าลิฟต์ของแต่ละชั้น ข้อที่สามเนี่ยตัดทิ้งเลย ในข้อที่สี่จูงใจครับให้โบนัสพิเศษสำหรับคนที่สามารถท่องจำพันธกิจ ขององค์กรได้อย่างแม่นยำถามว่าการให้รางวัลพิเศษ การให้โบนัสในลักษณะของข้อที่ห้านี้เนี่ย มีผลอย่างไรต่อการ สร้างความเข้าใจ เพื่อที่จะให้พนักงาน ในระดับปฏิบัติการเข้าใจแล้วก็ขับเคลื่อน กลยุทธ์ขององค์กรให้เป็นไปในทางเดียวกันไม่ได้ช่วยอะไรเลย นั้นคำตอบที่ดีที่สุดนะครับก็ตอบตัวเลือกที่สองครับ ถ่ายทอดเป้าหมาย ในระดับองค์กร ในคำถามที่หกครับเมื่อเกิดวิกฤตที่ไม่คาดคิดแล้วก็ส่งผลต่อแผนงานหลักที่วางไว้ ท่านจะแก้ไขสถานการณ์นี้อย่างไร ในข้อนี้นะครับหลักการที่ท่านจะต้องมีเนี่ยนะเมื่อเจอสถานการณ์แบบนี้ ท่านจะต้อง ทำความเข้าใจใน หลัก ของ ความยืดหยุ่นนะครับ ในการเป็นผู้นำในการเป็นผู้บริหาร สิ่งที่ท่านวางแผนเอาไว้ ซึ่งแผนหลักที่ท่านวางเอาไว้เนี่ย มันอาจไม่เป็นเหมือนที่ท่านคิด เมื่อมันไม่เป็นเหมือนที่ท่านคิดเนี่ยนะครับ ท่านจะต้องสามารถที่จะ ยืดหยุ่นครับ ให้เกิดการปรับเปลี่ยนให้เกิดการแก้ไขขึ้นมา เมื่อวิกฤต ที่ไม่คาดคิดแล้วก็ส่งผลกระทบต่อแผนหลักในการทำงาน สิ่งที่ท่านจะต้องตัดสินใจแล้วก็แสดงออกนะครับก็คือ ท่านจะต้อง ใช้ทักษะที่เราเรียกว่า ประเมิน ประเมินผลกระทบแล้วก็ปรับเปลี่ยนกลวิธี โดยยังคงรักษาเป้าหมาย เดิมเอาไว้ ในข้อที่หกตอบตัวเลือกที่สาม ในคำถามที่เจ็ดครับ หากจะมีส่วนร่วมในการสร้างวัฒนธรรมขององค์กร ที่ส่งเสริมการคิดในเชิงกลยุทธ์ คำว่าการคิดในเชิงกลยุทธ์ก็คือการคิดอย่างมีเป้าหมาย หากจะเป็นการมีส่วนร่วมในการสร้างวัฒนธรรมขององค์กร ที่ส่งเสริมให้มีการคิดในเชิงกลยุทธ์ ในข้อที่เจ็ดให้ตอบตัวเลือกที่สองครับ เปิดโอกาสให้พนักงานเสนอไอเดียใหม่ๆแล้วก็ยอมรับความผิดพลาด ที่เกิดขึ้นจากการเรียนรู้ในข้อที่เจ็ดตอบสองครับ ในข้อที่แปดครับ ในการประชุมติดตามงาน ท่านพบว่าคู่แข่งมีผลิตภัณฑ์หรือบริการที่เหนือกว่าหน่วยงานของท่านท่านจะตอบสนองอย่างไร ในข้อนี้นะครับ ต้องเลือกเอาจุดเด่น ของคู่แข่งเนี่ยมาวิเคราะห์ แล้วก็พัฒนาต่อยอด ให้ดียิ่งขึ้นในข้อที่แปดให้ตอบตัวเลือกที่สองนะครับ ในคำถามที่เก้าครับท่านจะประเมินความสำเร็จของแผนกลยุทธ์ ที่นำไปใช้อย่างไร ท่านจะท่านจะกำหนดความสำเร็จของแผนกลยุทธ์ที่นำไปใช้อย่างไรในข้อที่เก้า ให้ตอบตัวเลือกที่สาม ใช้ตัวชี้วัดเชิงผลลัพธ์ที่สะท้อนถึงวัตถุประสงค์ในเชิงกลยุทธ์ ในข้อที่เก้าตอบตัวเลือกที่สาม และในคำถามที่สิบครับ เมื่อต้องตัดสินใจในเรื่องสำคัญที่มีข้อมูลไม่ครบ ท่านจะเลือก วิธีการไหน ในข้อนี้นะครับท่านจะต้อง เลือกการใช้ข้อมูลที่มีอยู่ ร่วมกับประสบการณ์แล้วก็วิเคราะห์ฉากทัศน์ ในข้อที่สิบตอบตัวเลือกที่สาม ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ เป็นอิสระของผู้เรียนนะครับท่านสามารถที่จะเรียนรู้ได้ทุกหนทุกแห่งบนโลกใบนี้ ท่านสามารถที่จะดูรายละเอียดในการเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบไปกับพี่วุฒิและเพื่อน สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอขณะนี้นะครับ แล้วก็กดเพิ่มเพื่อนเข้ามาครับ อีกอย่างหนึ่งครับนอกจากท่านจะได้ ดาวน์โหลดแบบทดสอบในกลุ่มไลน์นี้แล้วเนี่ยนะครับพี่วุฒิยังใช้เป็นพื้นที่ในการแจ้งความคืบหน้าในการสอบเพราะในประกาศเขาก็จะบอกว่า เป็นหน้าที่ของผู้เข้าสอบที่จะต้องรู้ วันเวลาสถานที่ในการสอบ ท่านปิดโอกาสพลาดเพิ่มโอกาสในการสอบได้ไม่ตกเทรนไม่ตกขบวนในการเตรียมตัวสอบ หนึ่ง กดติดตามช่องนี้เอาไว้ สอง สแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณที่กดติดตามช่องนี้เอาไว้คลิปนี้สวัสดีครับ